สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีฟพัชราสตอรี่ทุกคนยังจำกันได้บ่ <laughs> และตอนนี้ช่องของอีฟก็ได้เดินทางมาถึง 7,000 subscriber แล้วเรียบร้อย หรือว่า 7,000 ผู้ติดตามนั่นเองทุกคน อย่างแรกเลยอีฟก็จะพาทุกคนมาเก็บและก็หาวัตถุดิบกันทุกคน ไปกัน โอเคทุกคน ซึ่งวัตถุดิบของเรานั้นก็ไม่ได้อยู่ไกลบ้าน <laughs> ก็อยู่บ้านอีกหลังนึงนั่นเองทุกคน แต่ว่ารู้สึกว่ามันสิวายหมดแล้ว อีฟสิมาเก็บบักม่วงมัน สิมาเก็บมะม่วงนั่นเองทุกคน ตอนนี้ก็พายุเข้าแล้วก็บักม่วงก็หล่นเต็มพื้นเลยเนี่ยเต็มพื้นเลยทุกคน ทำไงดีอะมันจะเหลือไหม ร้อน ฮ้อนทุกคน อุ้ย ได้แล้วทุกคน ร้อน แล้วก็มี อันนี้อีฟเอิ้นบักม่วงมัน แล้วก็จะมีบักม่วงอีกอันหนึ่ง บ่รู้ว่ามันเอิ้นบักม่วงหยัง แต่ว่ามันเป็นหน่วยน้อยๆ เอาเปาะดี นี่ เราจะไปทำน้ำปลาหวานกันทุกคน ไปกัน เก็บก่อน เก็บก่อน เอาไปจั่งใด บาดทางนี้ ไปกันทุกคน ยัง เข้าหลังบ้านเลย ฮ้อน ฮ้อน ทุกคน ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มน้ำปลาหวานกัน เริ่มทำกันเลย เฮ้ย ฮ้อน ไป โอ้ โอ้โหทุกคน นี่หน้าตา มา ลองเบิ่งคำแรกกันเลย โอเคทุกคน เสร็จไปแล้ว นี่ น้ำปลาหวานสูตรเร่งรีบ <laughs> แต่ว่าได้ถ่ายเบิ่งตอนเฮ็ด มา เฮาสิมากินกัน แต่ว่าให้ทุกคนเบิ่งก่อน มื้อนี้มีแต่เมนูแบบแซ่บๆ แล้วก็มีมะม่วงสุกด้วยนะทุกคน เป็นตาเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงเนาะ ไป เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันเลย มีบักไฟพร้อมทุกคน อย่างแรก เอาไปทีละอย่างก่อน เราจะมากินมะม่วงน้ำปลาหวานที่เราทำกันก่อนเนาะ มากินเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด คุยเลยทุกคน เดี๋ยวก่อน บักม่วงมันกับ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นบักม่วงหยังอะ อันน้อยๆ ส้มๆ มีกุ้งพร้อม ใส่กุ้งไปด้วย ทุกคนต้องมาเบิ่งใกล้ๆ เอา บักม่วงเขาก็ปอกยากนิดนึง นี่ทุกคน ใส่กุ้งแล้วก็หอม มักกินหอมแดงมากเลย มา เริ่ม อันนี้คือบักม่วงมัน มันต้องกินกับบักม่วงเปรี้ยวๆ เอาไหม <laughs> ปั่นอีเจียว ที่รีบกินแบบม่วงนั่นมันเขาก็สิไปกินบักม่วงเปรี้ยวกันบักม่วงส้มอันน้อย ว้าว น่าเสียมากเลย อู้อู้อู้หยดหยดย้อย ย้อย อืม เออ อ๋อ แบบ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าบักม่วงแล้วทุกคน เดี๋ยวขอ ตั้งกล้องแป๊บ ต่อมา เราจะมากิน บักม่วง หวานกัน บักม่วงหวาน บักม่วง เนี่ยเฮาเอิ้นบักม่วงหยัง บักม่วงอันสุกเนี่ย บ่แม่นบักม่วงมันเด้บักม่วงอีหยังที่เอามาจากหลังบ้าน เออบักม่วงแก้วทุกคน <laughs> บักม่วงแก้วสุก มันจะหวานแซ่บปานใด อันนี้ก็คืออีปอกใส่ตู้เย็นไว้ฉ่ำๆเลยทุกคน หวานเย็นพร้อม เหมาะกับการทำ แบบของหวานอยู่เนาะ ข้าวเหนียวบักม่วงอยู่เนาะ ลองดู หวานมากจริงๆปาดแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นเนาะทุกคนฉ่ำมากเลย ว้ายแมงวัน <laughs> แมงวันประกอบฉาก อันนี้น่าจะเป็นมะม่วงแก้ว ว้าว ทุกคนเอมมี่ <coughs> บักม่วงมานำเสนอทุกคนเห็นไหมว่ามันลูกใหญ่มากเลยอ่ะ มันใหญ่มาก เขาเอิ้นบักม่วงอันนี้มันสุกแล้วบักม่วงง่วงสร้างบ่แม่ บักม่วงยักษ์เนี่ย บ่รู้จักชื่อคือกัน <laughs> บักม่วงยักษ์ใหญ่ ใหญ่ส่ำหน้าเลยทุกคน โลนึงได้โล2 โล แล้วก็มีอันนี้เป็นผลไม้เสริมนั่นเองทุกคนว้ายบักไฟ เขาเจ้าขี่รถมาขาย สามล้อมาขายซาเล้งมาขายก็เลยซื้อไว้ มันจะแซ่บขนาดไหน มื้อนี้ก็พาทุกคนมากินแบบผลไม้เนาะ ใช่ไหม เปรี้ยว ไฟเปรี้ยว คนตรงนี้ มันกินกับน้ำจิ้มได้บ่ กินกับน้ำจิ้มได้บ่ ลองเบิ่ง กับน้ำปลาหวานเบิ่งว่ามันจะแซ่บขนาดไหนว้าย สุดยอด ทุกคนเป็นจั่งใดแหน่โดนๆที่ไอ้มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ <laughs> กลับมาเปิดคลิปอีกเทื่อนึง แล้วก็ในยอดผู้ติดตาม 7,000 กว่าคน ก็ขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม support และสนับสนุนเข้ามาคอมเมนต์กัน ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ต่อไปกะอีฟสิเฮ็ดคลิปหยังกะเข้ามากดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของอีฟพร้อมเด้อทุกคน ระหว่างนี้ก็เบิ่งอีกินไปก่อน ชอบถูกใจอันนี้มากเลย ตอนแรกนะ signature ของมื้อนี้ก็คือน้ำปลาหวาน กินมะม่วงน้ำปลาหวาน แต่จริงๆนะสิ่งที่ชอบมีมะม่วงสุกทุกคนแซ่บมากเลย ชอบมาก มันเย็นนะทุกคน ปาดแล้วเอาไปใส่ตู้เย็น ผลไม้เยอะแยะเลยวันนี้ อีกสักคำ อีกสักคำ ทุกคน เป็นประเทศข้าวเหนียวบักม่วงเลย คันไผอยากให้อีฟเฮ็ดคลิปข้าวเหนียวบักม่วงกะ คอมเมนต์มาว่าอยากเบิ่งคลิปข้าวเหนียวบักม่วง อีฟจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงให้ทุกคนดู โอเคทุกคนกะสำหรับมื้อนี้อีฟกะ มากินทุกคนเบิ่งแค่นี้เนาะ ต่อไปอีฟจะทำคลิปอะไรก็อย่าลืมเข้ามากด กระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่จะลงด้วยนะทุกคน แล้วก็ใครที่ยังบ่ทันได้เข้ามากดติดตาม เข้ามากดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันพร้อมด้วยทุกคน ต่อไปจะทำคลิปอะไรก็ รอติดตามนะทุกคน สำหรับมื้อนี้จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย